โรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยาขอนำเสนอผลงาน หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา ปลูกจิตอาสาพาวัยรุ่นยุคใหม่ห่างไกลสิ่งเสพติด โดยใช้ PWD Safety Model โรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สิบหก คน ภายใต้การนำของนายอลงกตเรียนยอย ผู้อำนวยการโรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยา จุดเริ่มและความเป็นมาของนวัตกรรม โรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยา อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ในเขตภูมิประเทศที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขา ถือว่าเป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดที่สำคัญ มาจากอำเภอเชียงดาว อำเภอฝาง อำเภอแม่อาย และอำเภอชัยปราการ ซึ่งเป็นอำเภอที่ติดแนวชายแดนไทยพม่า เพื่อผ่านเข้ามายังพื้นที่ชั้นในของจังหวัดเชียงใหม่ ยิ่งในปัจจุบันที่ผู้คนสามารถเข้าถึงยาเสพติดได้ง่ายขึ้น ผ่านโลกออนไลน์ สามารถทำการติดต่อซื้อขายกันได้โดยตรง ยิ่งทำให้การจับกุมยาเสพติดมีความท้าทายมากขึ้น อีกทั้งยังก่อให้เกิดความเสี่ยงในการใช้ยาเสพติดในเด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นช่วงวัยแห่งการเรียนรู้ ทดลอง และสร้างประสบการณ์ใหม่ให้แก่ตนเอง อาจพลั้งพลาดและตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดและอบายมุขในหลากหลายลักษณะ จะเห็นได้ว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่อาจมีการส่งผลมาถึงโรงเรียนหรือชุมชนของเราได้ ดังนั้นโรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยา และชุมชนในเขตพื้นที่บริการ ได้ตระหนักเห็นความสำคัญ และคำนึงถึงปัญหาดังกล่าว จึงหาแนวทางและวิธีการในการป้องกันและแก้ปัญหา ร่วมกับหน่วยราชการอื่นหรือชุมชน โดยการเฝ้าระวัง การรณรงค์ต่อต้าน รวมทั้งการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุขในพื้นที่ ก่อเป็นรูปแบบการดำเนินงานนวัตกรรม ปลูกจิตอาสา พาวัยรุ่นยุคใหม่ห่างไกลสิ่งเสพติด โดยใช้ PWD Safety Model จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ระเบียบวินัย ให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี ต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน สอง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข มีทักษะวิธีการป้องกันเพื่อห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข สาม เพื่อให้นักเรียนมีจิตอาสา จิตสาธารณะ ต่อโรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยาและชุมชน เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว มีทักษะชีวิตที่มีความจำเป็นกับวัยรุ่นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อพร้อมที่จะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของสังคมได้ สี่ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยาให้เข้มแข็งต่อเนื่องและยั่งยืน ขั้นตอนการดำเนินงานของนวัตกรรม โรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยาได้นำองค์ความรู้จากนวัตกรรม ปลูกจิตอาสา พาวัยรุ่นยุคใหม่ ห่างไกลสิ่งเสพติด โดยใช้รูปแบบการดำเนินงาน PWD Safety Model ซึ่งออกแบบให้บุคลากรในโรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยาทุกคน ใช้ดำเนินกิจการงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และนักเรียนทุกคนที่เรียนจากโรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยา เมื่อยังเรียนอยู่ หรือเรียนจบไปแล้ว จะต้องมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีทักษะชีวิตที่มีความจำเป็นกับวัยรุ่นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อพร้อมที่จะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของสังคมได้ การดำเนินงานตามรูปแบบ PWD Safety Model มีกระบวนการดำเนินงานโดยวิธีบริหารจัดการทรัพยากรในสถานศึกษาของโมเดลสู่ความสำเร็จดังนี้ หนึ่ง ด้านครูผู้สอน P Public Mentor มีจิตสาธารณะ หมายถึง การเสียสละมีน้ำใจของคณะครูโรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยา มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ เห็นประโยชน์ของส่วนรวมในการร่วมมือกันดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยความเต็มใจ โดยทุกกิจกรรมหรือโครงการจะต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายด้านคุณภาพ ให้นักเรียนเป็นคนมีจิตอาสา จิตสาธารณะ ชอบช่วยเหลือบุคคลอื่น หรือชอบให้ความร่วมมือกับโรงเรียนและชุมชนด้วยความสมัครใจ D. Development การพัฒนา หมายถึง การดำเนินกิจกรรมหรือโครงการใดๆ จะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน และต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ในการดำเนินงานตามกิจกรรมหรือโครงการ ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกกิจกรรม ทุกโครงการจะต้องดำเนินการอย่างเข้มแข็ง โดยมีนักเรียนแกนนำ นักเรียน ครู ผู้บริหาร และบุคลากรทั้งภายในและภายนอก เข้ามามีส่วนร่วมและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สอง ด้านนักเรียน S. Skill ทักษะ หมายถึง การส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนมีทักษะชีวิต เป็นทักษะภายในที่จะช่วยให้วัยรุ่น สามารถเผชิญสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเตรียมพร้อมสำหรับการปรับตัวในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพ ความปลอดภัย สิ่งแวดล้อม คุณธรรมจริยธรรม สามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สามารถแก้ปัญหาที่ต้องเผชิญในชีวิตประจำวัน เพื่อให้สามารถดูแลตนเองได้อย่างปลอดภัย A. Activity กิจกรรม หมายถึง กิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการนอกจากการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน กิจกรรมประจำวัน เช่น เวรรับผิดชอบห้องเรียน เวรรับผิดชอบเขตสี เพื่อเป็นการปลูกฝังความรับผิดชอบ และความสามัคคีให้กับนักเรียนแต่ละห้อง กิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถตามความถนัดของนักเรียนแต่ละคน เช่น ดนตรี กีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมตามโครงการวันสำคัญของโรงเรียน การจัดกิจกรรมต่างๆนั้น ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และมีคุณธรรมจริยธรรม ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝัง ป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียน ด้วยการเรียนรู้จากการลงมือทำ โดยมีครูเป็นผู้ให้การแนะนำ สั่งสอน ฝึกฝน อบรม เป็นการสร้างนิสัยให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ ใฝ่ทำความดี และใฝ่รักษาสุขภาพเมื่อนักเรียนมีคุณธรรมหรือคุณลักษณะที่ดี ย่อมนำความรู้ไปใช้ในทางที่ชอบไม่สร้างความเดือดร้อน เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมทุกสถานการณ์ได้ F. Field เกษตร หมายถึง โรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการดำเนินงานส่งเสริมงานทักษะอาชีพให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น เนื่องจากเล็งเห็นสภาพสังคมทางด้านการเงินผู้ปกครองของนักเรียนที่ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ไม่สามารถส่งนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับสูงได้นั้น เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้การทำงานทางการเกษตร สามารถต่อยอดความรู้ที่จะประกอบอาชีพสุจริตเมื่อจบการศึกษาออกไป ไม่เป็นภาระของสังคม มีชีวิตรอดด้วยหลักความพอเพียง E. Ethics จริยธรรม หมายถึง การปลูกฝังนักเรียนโรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยาให้เป็นคนดี มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยนักเรียนได้เรียนรู้การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ในการเป็นนักเรียนที่ดี ความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น รักและกตัญญูต่อโรงเรียน ครู เพื่อน และพี่น้องในโรงเรียนด้วยกัน ผ่านการมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของโรงเรียน T Technology เทคโนโลยี หมายถึง การนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดภาระด้านงบประมาณลง มีความสะดวกมากขึ้น เช่น การนำแอปพลิเคชัน Canva มาใช้เป็นเครื่องมือสร้างสื่อในการรณรงค์ต่อต้านภัยจากสิ่งเสพติดและอบายมุขทุกชนิด โรงเรียนมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรม หรือโครงการที่โรงเรียนได้ดำเนินการผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์และปลอดภัย Y Youth เยาวชน หมายถึง นักเรียนได้รับการดูแลเอาใจใส่ด้วยระบบงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านกิจกรรมการรู้จักนักเรียนรายบุคคล การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างครูที่ปรึกษา และนักเรียนเข้าถึงนักเรียนด้วยกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน นำข้อมูลของนักเรียนสู่การคัดกรองนักเรียนกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา ให้การดูแลช่วยเหลือด้วยกิจกรรมจิตบำบัดในโรงเรียน ส่งเสริมงานแนะแนวที่เข้มแข็ง สรุปและประเมินผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดีเด่นระดับเงิน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และผลงานดีเด่นระดับทองในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้โรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง มีผลการดำเนินงาน มีผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยา ได้รับรางวัล เสมา จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนป่าจี้วังแดงวิทยา ได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน รองชนะเลิศอันดับหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง จากนวัตกรรมปลูกจิตอาสาพาวัยรุ่นยุคใหม่ห่างไกลสิ่งเสพติด โดยใช้ PWD Safety Model โดยการจัดการทรัพยากรในโรงเรียนทั้งด้านครูผู้สอน ด้านนักเรียน ตลอดจนชุมชนและหน่วยงานภาคีเครือข่าย ที่ได้ให้การสนับสนุนและร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานของโรงเรียน ให้นักเรียนและเยาวชนของชุมชน ได้เติบโตอย่างมีความสุข มีชีวิตปลอดภัย สามารถอยู่ในสังคม และมีทักษะชีวิตที่พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมต่อไป